สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล ดั้มทรัคครับวันนี้ครับ สิฟ้าเจ้า SK 120นะครับ-1ครับหรือเจ้ามักทีนะครับมากู้ เจ้าจอห์นเดียร์ครับ ติดลมข้ามวันข้ามคืนครับนี่
โอ้ยลงยูทูบไหม
ครับ เสียกล้องครับเป็นไงครับ
ไม่ผ่านเลยคนขับรถ
เออ
ไม่ได้
อะไรนะก็
ใจไม่ได้เลยอย่างนี้
ใช้ไม่ได้เหรอ
ใจไม่ได้ รถแรงจนเนาะคนไม่แรงเนาะโอ้ยตาย
แรงแต่รถแต่คนไม่แรง
นุ่นตายได้นุ่น โอ้ไม่ไหวเลยอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่รถไม่แรงแต่คนแรงกว่ารถเหรอ
โอ้ยคนไม่แรงรถแรงโคตร
แต่คนไม่แรง นี่ก็กำลัง ปล่อยผ่านครับน่าจะขึ้นง่ายอยู่นะสูบน้ำออกแล้วนะอะไรก็น้ำ เสมอนี่แหละ ถึงผานแหละน้ำก็ติดไป1 วัน 1 คืนครับ ก็จะเป็นที่เหลือตรงว่าปลาสวายนะเนี่ย ประมาณ 1,000 กว่าตัวครับปลาสวาย นี่ต้นหมดเลย ได้ซูม นะครับเด้อผู้สาว
จึ๊ก
เสียบสดๆตอกสดๆด้วยจ้ะ นี่เด้อเด้อเสียบสดๆตอกสดๆด้วยจ้ะ
นี่อีกคน
เสียสูงอยู่ ลงยูทูบเนี่ย
แล้ว
ไอ้กล้องไปพากไปยืนตรงนี้พาก เร็ว
ไม่
เร็ว นะครับผู้ชมครับให้กำลังใจเยอะมากครับดูสาวๆตอบสดๆเสียบสดๆด้วยจ้ะ นี่ครับเจ้า SK 100ครับSK 120ครับ-1ครับมาร์คทีนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ 0653038129ครับนี่ ราคา58นะเปิดได้ครับตอนนี้ครับก็มากู้เจ้าจอห์นเดียร์ครับนี่ของตาแดกครับนี่เจ้าของครับนั่งหน้าเศร้าอยู่ ไว้1 วันครับทิ้งไว้1 วัน 1 คืน จัดครับ น่าจะง่ายอยู่นะ พอสูบน้ำออกแล้ว ก็ได้ออกผานออกก่อนแล้ว ขอยก ตอนนี้จะเอาผานออกก่อนนะครับ ติดสลักนะ แล้วจะถอดผานออกเลย สนใจติดต่อได้นะครับ SK 120ครับ สีใหม่ๆเยี่ยมๆนะสภาพดีครับ ไฟฟ้ามีนะ ลงใช้งานทุกวันนะ พร้อมทำการแล้วครับ58ครับราคาต่อรองได้ครับ อันนี้ก็เอาผานออกก่อน ยก ถอดผานก่อนนะ อย่าแล้ว ผานลอยได้ครับ เสียกล้องเสียกล้องว่าไงเสียกล้อง เสียกล้องว่าไงครับงานนี้ นี่ครับเสียกล้องครับ ลูกน้องขี้กระตือครับ เริ่มแล้วครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ มาแล้ว สไลด์ลงมือครับ เว้ยน่าสนเร็ว ไปเลยครับ เจ้าของ อุ้ยครับหลังจากที่จอดไปวันหนึ่งวันกันหนึ่งคืนครับเมื่อ ผ่านตัวเลยครับดูกองเชียร์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube รถน้ำแท็กด้วยนะครับเต้นน้ำทรัคด้วยนะครับ ขายครับขาย SK 120นะครับ ระบบดีครับสนใจติดต่อที่ 0653381229 ครับ